สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมา พูดถึงตัว Binance Cloud Mining นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ น่าสนใจหรือเปล่าก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ต้องบอกว่าวันก่อนนี่ผมเห็นข่าวน่าจะจากเว็บ Bitcoin Addict นะครับ ที่เขาแชร์เรื่อง Binance เปิดตัว Cloud Mining ออกมาแล้วนะครับ ตัว Cloud Mining มันคืออะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นนะ Linea นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำนะรีบเลยนะครับ ผมทำคลิปวิดีโอแนะนำ guideline วิธีการทำ quest ใน week นี้ไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า เยอะมากๆนะ 19โปรโตคอลนะครับ ก็ ค่อยๆทำแล้วกันนะครับค่าแก๊สไม่พอนะฮะ เห็นคนเริ่มบ่นแล้วนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ <coughs> ตัว Cloud Mining เนาะ มันออกมาเพื่อแก้ปัญหาอย่างนี้ครับ คือสมมติว่าเราเนี่ยอยากจะทำการ ขุดพวก Bitcoin เนาะ หรือว่าตัว เหรียญอื่นๆก็ได้นะครับ ที่เป็นลักษณะของการใช้ เครื่องขุดนะแต่ในที่นี้คือจะมีแค่ Bitcoin นะครับในของ Binance ถ้าสมมุติเราอยากขุด แต่ไม่มีเครื่อง ทำยังไงนะครับ Binance เขาก็เลยออก โปรแกรมตัวCloud Mining ขึ้นมานะครับ ก็คือให้เราเนี่ยสามารถจะซื้อ ตัว กำลังการขุด นะครับแล้วก็ค่าไฟพวกนี้นะครับที่เขา เหมือนกับแบ่ง ขายให้กับเรานะครับ โดยทั่วไปเนี่ยถ้าจะขุดเนาะเราจะต้องใช้เครื่องพวก asic นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะ พวก asic นะครับนี่ สมัย ปีที่แล้วนะครับ น่าจะแบบช่วงประมาณต้นปีที่แล้วนะครับ ผมเนี่ยมี plan จะทำ เหมืองขุดเหมือนกันนะครับ คือทดลองนะ ต้องบอกว่าทดลองไม่ได้ทำขนาดใหญ่อะไรนะครับ แค่ทดลองนะประมาณ 4-5 เครื่องอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อาจจะฝากวางนะครับ ฝากวางที่ ผู้ให้บริการ ก็ ค่อยไปเลือกกันดูอีกทีนะครับ ตอนนั้นนะ ซึ่งตอนนั้นเชื่อไหมครับว่าราคาเครื่องเท่าไหร่ ราคาเครื่องตอนนั้นเนี่ยประมาณ 300,000 นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ 300,000 นิดๆนะครับ โหดมากนะ น่าจะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่น 104 เนี่ยนะครับ S19J Pro 104 นะ ตอนนี้ดูราคาครับเหลือ 86,000 นะ ใน Banana นะครับ อันนี้มีผ่อน 0% ด้วยนะ โคตรสุดยอดนะครับ ส่วนอันนี้เป็นตัวรุ่นใหม่เนาะ ซึ่ง ผมก็มาชั่งใจแล้วนะครับ ทั้งปัญหาแล้วก็แนวโน้มราคาของเหรียญมันก็ค่อนข้างลง เราต้องแบกรับภาระนี้ประมาณหนึ่งเลยนะครับ แต่เรายังมีความเชื่อในเรื่องของคริปโต bitcoin อยู่แล้วนะครับตัวหลักนะฮะ ก็เลยยังไม่ได้ลงโปรเจกต์นี้ไปนะครับ ปัญหาเอาผมเอาคร่าวๆแล้วกันครับ ที่ผมคิดได้นะ จะเกิดหรือไม่เกิดไม่รู้นะครับ เช่น การ maintenance ตัวเครื่อง การ maintenance ตัวเครื่อง เรื่องของค่าไฟที่มันอาจจะสวิงขึ้นลง ทำให้เราควบคุมตรงนี้อาจจะลำบากหรือถ้าไปฝากวาง ก็กังวลอีกว่าเขาจะดูแลดีหรือเปล่า หรือจะหอบเครื่องหนีหรือเปล่า คำนวณจุดคุ้มทุนแล้วก็โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อาจจะ ไปเกือบ2 ปีอย่างเงี้ยครับในราคาที่ขนาดเราแบบประเมินว่าประมาณหนึ่งเลยนะ ก็ยังนานนะครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าใครสนใจเนาะตัว Binance เนี่ยมันก็จะมีโปรแกรมตัวนี้ครับออกมานะ หลักๆก็คือสำหรับคนที่อยากจะขุดนะครับ แต่ไม่มีเครื่องนะครับ ไม่อยากดูแลอะไรพวกนี้นะครับ ก็เหมือนกับแบ่งแชร์กันนะครับ แชร์กับ Binance ที่เขาตั้งเหมืองขุดอยู่แล้วนะครับ ความเสี่ยงก็มีเรื่องเดียวนะครับ ก็คือ Binance นั่นแหละฮะถ้า Binance เจ๊งนะ มันอาจจะไปหมดนะครับ ก็ถ้าเราเชื่อ Centralized นะ หรือจะฝากวาง ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะ จริงๆใน หน้าเว็บของเขาเนี่ยมันก็จะมีหลายแพ็กเกจให้เลือกแล้วกันนะครับ ที่เราจะซื้อแต่ว่าผมไปกดดูแค่เหลือแค่อันเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ถ้าสมมติเราอยู่หน้าหลักเนาะมันจะอยู่ใน Earn นะครับ Earn โปรแกรมอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปพูดต่อนะครับ ถ้าใครสนใจ จะเปิดบัญชี Binance นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ จะมีส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรดนะครับ 10%นะ ถ้ายังไม่ได้เปิดบัญชีนะครับ ยังไงก็ฝากกดที่ลิงก์ใน description ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปที่ Earn ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ Binance Pool จากนั้นนะครับ มันจะอยู่ตรง Cloud Mining ตรง Hot ตรงนี้นะครับ คลิกมาได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description อยู่นะครับ กดลิงก์มาจากตรงนั้นก็ได้นะครับ ทีนี้ตรงนี้จะมีวิดีโอ tutorial นะ ใครอยากจะกดดูก็ได้นะครับ tutorial ก็จะประมาณตัวนี้นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ ผมไม่ได้เปิดดูนะ ก็มีตัวเดียวนะครับที่ให้เราเลือกได้ตอนนี้นะ ก็คือ 180 วันนะครับ เริ่มต้นราคาเริ่มต้นเนี่ย.728 ดอลลาร์นะครับ ต่อ1 terahash นะครับ อย่างเครื่องตัวนี้นะครับเนี่ย มันวิ่งที่ 104 terahash ใช่ไหมครับ แต่เราต้องอย่าลืมค่า maintenance ค่าไฟค่าดูแลอะไรตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้เหมือนเรามาซื้อกำลังขุดจากของเขาเลยนะครับแล้วก็เลือกได้นะ โอเค สมมตินะครับว่าเรา เลือก จะซื้อนะครับ ก็กด buy now ตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เขาจะใช้เหรียญ USDT นะครับกำหนดราคาไว้เลยนะครับว่า 1 USDT เท่ากับ 1 ดอลลาร์อยู่แล้วนะครับ ก็เราก็เลือกว่าเราอยากจะซื้อกี่ terahash นะครับสมมติว่านะสมมติผมซื้อ 104 เท่ากับเครื่องนั้นเครื่องหนึ่งเลยนะครับ104 terahash นะ ราคาก็คือ 1,000 ดอลลาร์นะครับ 1,100 ดอลลาร์นะ คิดเป็นเงินบาทตอนนี้ก็น่าจะสักคูณ 30 หน่อยๆนะครับ ก็ประมาณ 30,000 กว่าๆไหม 40,000 แถวๆนี้นะครับ ดูโอเคนะ ฟังดูโอเคนะ เครื่องนี้ แต่เครื่องนี้มันจะเป็นของเรานะ เครื่องนี้ 86,000ครับ เราลองไปกดเครื่องคิดเลขกันดูอีกทีนะครับ ราคาประมาณนี้นะครับ ทีนี้สิ่งที่อยากจะให้ดูต่อเนาะ ก็จะมีเรื่องของระยะเวลา duration นะครับ คือ 180 วัน ตัวเหรียญนะครับ ตัวเหรียญที่จะได้นะครับ ก็ประมาณ 0.045 BTC Bitcoin นะครับ ซึ่งถ้าณวันนั้นนะครับ 180 วันครบแล้วเนี่ยนะ ราคา Bitcoin อันนี้มันยังอยู่ณราคาปัจจุบันเลยนะครับ ถ้าราคายังอยู่เท่าเดิมนะAPR เนี่ยก็ตีไปสัก 15% นะครับ กำไรประมาณ 7% นะ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรา predict ว่าอีก 180 วันเนี่ย 180 วันกี่เดือนนะ 6ไหม6 นะครับ 6 เดือนยังไม่ halving นะ ใกล้แล้วนะครับ เราตีไปสักครึ่งหนึ่งนะ สัก 30,000 แล้วกันนะ 30,000 กว่าๆนะครับ 35,000 แถวๆเนี้ย นะ ผมคาดการณ์ว่าอย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆ halving เนี่ย โอ้ครึ่งหนึ่งน่าจะมาถึงได้นะครับ คิดเป็นผลตอบแทนก็ประมาณ 80% ถ้าเราลงณวันนี้นะ อันนี้เป็น estimate นะเพื่อนๆ ไม่ใช่ตัวเลขจริงนะ ตัวจริงเนี่ยคือตัวนี้นะครับที่เราจะ earn เนี่ยคือ 0.45 Bitcoin เนี่ย คิดเป็นเงิน นี่มันคิดเป็น 1,500 ให้เพราะว่าเรา estimate เท่านี้เนาะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรานะครับ แต่ถ้ามันไปเท่า all time high เดิมเลย 60,000 กว่าๆเนี่ยนะครับ ประมาณ 1 เท่าตัวนะครับ100 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ คิดเป็น APR ก็ประมาณ 350% ประมาณนี้นะครับ เอามาเล่าให้ฟังนะ เอามาเล่าให้ฟังเผื่อใครสนใจเรื่องของการซื้อกำลังขุดนะครับ หรือว่าอยากจะขุดอยู่ แต่ว่ากังวลแบบที่ผมเคยกังวลนะ สามารถ มาดูผ่านตรง Binance ได้นะครับ สิ่งที่เราต้องระวังนะครับ เราต้องมั่นใจแล้วนะว่าเราจะซื้อนะครับ เพราะถ้าซื้อแล้วมันจะ cancel หรือแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะ ตัวที่เราซื้อนะครับ มันก็จะมีเรื่องของ hash rate นะครับ แล้วก็มี electric rate นะครับ ค่าไฟ ค่า hash rate อะไรพวกนี้นะครับ รวมกันนะ ก็เป็นราคานี้นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากลองนะครับ มาลองดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สั้นๆนะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ส่วนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ